ก็สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะคะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ หลังจากที่หมอได้หายไปจากช่องทางออนไลน์นะคะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 เดือนเต็มๆนะคะ หมอก็ได้ให้ น้องแอดมินนะคะ ได้ทำหน้าที่โพสต์วิดีโอ แล้วก็ตอบคำถามของแม่ๆทุกคนแทนหมอนะคะ ที่หายไปเนี่ยก็คือหมอไปเก็บตัวเพื่อที่จะทำการอ่านหนังสือ แล้วก็สอบจบในสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ หลังจากการสอบที่หมอก็กลับมาสู่ช่องทางออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หมอก็จะมารีวิวนะคะ เส้นทางการสอบนะคะ แล้วก็ข้อสอบต่างๆนะคะที่ออกนะคะ โดยต้องบอกคุณแม่ก่อนว่าที่หมอเรียนเนี่ยก็คือเป็น สูตินรีแพทย์นะคะ สาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ แต่ว่าหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงหมอก็ต้องดูแลด้วยอยู่ดีนะคะ แล้วก็จะเน้นไปทางการอัลตราซาวด์เพื่อดูความผิดปกติของทารกในครรภ์นะคะ อย่างที่ได้เคยกล่าวกับคุณแม่ๆไปนะคะ เดี๋ยวหมอจะรีวิวตั้งแต่แรกเลยเพื่อให้คุณแม่ๆเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ การเป็นแพทย์คนหนึ่งเนี่ยนะคะ กว่าที่หมอจะเรียนมาถึงหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์เนี่ยนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการสอบเข้าหมอก่อนนะคะ ก็คือ หมอเนี่ยจะเรียนทั้งหมด 6 ปีนะคะ ก็คือตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จะเรียกว่านักศึกษาแพทย์ปี 1 ถึงปี 6 หรือใช้ตัวย่อว่านสพนะคะนสพก็คือย่อมาจากนักศึกษาแพทย์นสพปี 1 ถึงปีที่ 6 หลังจากจบแล้วเนี่ยก็จะใช้ทุนโดยรัฐบาลเนี่ยก็ได้กำหนดว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ทุนทั้งหมด 3 ปีนะคะ หรือใน บางหลักสูตรคือหมายถึงว่าถ้าเราแบบ เข้ามาในหลักสูตรสมมุติว่าของหมอเนี่ยจะเป็นโครงการปกติที่จะใช้ทุน 3 ปี แต่ว่าถ้าเป็นโครงการสมัยก่อนอาจจะมีโครงการที่เรียกว่า 1 อำเภอ 1 ทุนแพทย์ หรือเรียกย่อว่า ODOT อันเนี้ย ODOT เนี่ยจะเป็นหมอที่พอเรียนจบ 6 ปีแล้วอ่ะจะต้องใช้ทุนทั้งหมด 12 ปี ถึงจะสามารถมาเรียนต่อหรือว่าไปทำงานเนี่ยที่อื่นได้ การใช้ทุนเนี่ยก็คือไม่ได้หมายถึงว่าแบบ ทำงานโดยที่ไม่มีเงินเดือนทำงานอย่างเดียว แต่ว่าก็คือเหมือนว่าเราใช้ทุน แต่ว่าเราก็มีเงินเดือนที่ได้สนับสนุนจากรัฐบาลเป็นเงินเดือนของข้าราชการนะคะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะลาออกไปเป็น แพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนอะไรเงี้ยได้เลย หรือถ้าเราจะลาออกเราก็ต้องจ่ายเงิน สมมุติถ้าอย่างหมออะถ้าเกิดว่าไม่ใช้ทุนเลยก็จะต้องจ่ายเงินประมาณ 400,000 บาทแต่ว่าถ้าเป็น ODOT ที่เขาแบบใช้เงินทั้งหมด12ปีเนี่ยเขาก็จะต้อง ใช้ทุนทั้งหมด12ปีเนี่ยเขาก็จะต้องถ้าลาออกเลยไม่ใช้เลยใน12ปีอ่ะพอจบ6ปีปุ๊บแล้วอยากจะไปอยู่เอกชนเลยก็ต้องจ่ายเงิน ทั้งหมด2ล้านก็ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าก็ตัวหมอเองไม่ได้ลาออกนะคะหมอก็ใช้ทุนทั้งหมด ยังไม่ถึง3ปีหรอกใช้2ปีแล้วก็ได้ขอทุนมาเรียนต่อหมอก็ขอทุนมาเรียนต่อเนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าแบบเหมือนขอเงินมาเรียนต่อหรือขออะไรแต่ว่าก็คือจริงๆก็คล้ายๆกับการขอเงินขอทุนมาเรียนต่อนั่นแหละก็คือเหมือนแบบรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะส่งเราเรียนก็คือให้เงินเดือนเราเรียนด้วยในระหว่างที่เราทำงานไปด้วยหมอก็ได้ ขอทุนมาเรียนต่อขอทุนจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรี มาเรียนต่อที่โรงพยาบาลวชิระนะคะเป็นคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลจนจบเป็นสูตินรีแพทย์โดยการที่เข้ามาเรียนต่อเป็นสูตินรีแพทย์เนี่ยก็ต้องเรียนทั้งหมด3ปีพอเรียน3ปีเสร็จแล้วอ่ะก็จะมาเป็นสูตินรีแพทย์ทั่วไปซึ่งพอหมอเรียนต่อจากจบจากวชิระหมอก็มาเป็นสูตินรีแพทย์ทั่วไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเพราะหมอเอาทุนมาจากโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชหมอก็ใช้ทุนอีก2ปีแล้วก็ขอทุนมาอีกมาเรียนต่อที่โรงพยาบาลภูมิพลในสาขาแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะคะก็คือเป็นสาขาต่อยอดของสูตินรีแพทย์ทั่วไปอีกทีนึงก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้ยังใช้ทุนไม่หมดจริงๆแล้วอ่ะพอจบ นักศึกษาแพทย์ใช่ไหมก็ต้องใช้ทุนทั้งหมด3ปี แล้วพอจบสูตินรีแพทย์จริงๆก็ต้องใช้ทุนทั้งหมด6ปีรวมแล้วอ่ะหมอใช้ทุนก็คือหมอทำงานอ่ะที่ยังแบบทำงานอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีการเรียนนะคะไม่ได้มีการเรียนจากโรงเรียนแพทย์อ่ะหมอเพิ่งทำงานไปได้2 2เป็น4ปีหมอต้องใช้ทั้งหมด9ปีดังนั้นหมอก็เลยเหลืออีก5ปีแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คิดไปเล่นๆเท่านั้นแหละก็คือไม่ได้กะว่าตัวเองจะลาออกหรือจะอะไรหมอก็ยัง <laughs> ยึดมั่นในอุดมการณ์แล้วก็ยังคิดว่าแบบ การอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลอะปลอดภัยแล้วก็ได้ทำงานให้กับคนไข้ให้สมกับที่เราแบบได้มาเรียนอย่างหนัก <coughs> มาก <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เรียนเป็นสูตินรีแพทย์ทั่วไปนะคะก็ความเครียดเนี่ยมันก็ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า ตอนช่วงสอบเนี่ยมันก็ แบบไม่ได้ยากแบบเหมือนถึงว่าไม่ได้เครียดหรือว่าสเตรสขนาดนั้นตอนนั้นน่ะที่หมอเรียนด้วยกันน่ะก็คือจะมีต้องบอกก่อนว่า การเรียนเป็นสูตินรีแพทย์เนี่ยเขาจะเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านนะคะ เพื่อที่จบมาเป็นสูตินรีแพทย์ทั่วไป หมอก็เรียนกับเพื่อนๆนะทั้งหมดประมาณ8ทั้งหมด 8 คน ซึ่งพอใกล้ๆสอบเราก็จะติวกันแบบนั่งสุมหัวติวกันเลย หมอก็จะได้มีเวลาหยุดอ่านหนังสือเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนที่จะสอบนะคะ ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้เครียดมากเพราะว่ามันเหมือน เนื้อหามันก็ยังไม่ได้ลึกแบบลึกมากเท่าที่คิดอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ลึกแล้วข้อสอบอะก็ค่อนข้างที่จะทำได้ไม่มีปัญหา แล้วก็จบไปอย่างแบบโหมั่นใจเลยไม่มีปัญหาอะไร หมายถึงว่าตอนสอบอะไม่ได้เครียดอะไรมาก แล้วก็มั่นใจว่าสอบผ่านแน่นอน คือไม่ได้หมายความว่าเรียนอันนี้จะสอบไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าคือไม่เคยมีความคิดว่าฉันกลัวจะสอบตกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอตอนที่มาเรียนต่อยอดในสาขาเวชศาสตร์มารดาทารกในครรภ์เนี่ย คือมัน ทั้งประเทศต่อรุ่นนะคะ อย่างของหมอเนี่ย หมอเรียนที่โรงพยาบาลภูมิพล มี2คนที่เรียนด้วยกัน คือหมอกับหมอกอบพร ก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละ เข้าไปเรียนด้วยกัน ก่อนที่จะเข้าไปเรียนก็มีการสอบสัมภาษณ์แล้วก็คัดเลือก ทีนี้ทั้งประเทศที่รุ่นที่สอบด้วยกันอ่ะ จะมีทั้งหมด 22 คน ซึ่งจะไม่เหมือนการจบเป็นสูตินรีแพทย์ทั่วไปอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ สูตินรีแพทย์ทั่วไปอ่ะสอบรุ่นเดียวกันจะมีประมาณ 150 กว่าคน การสอบก็จะแบบยิ่งใหญ่เลย แล้วก็แบบโอ๊ยมันเยอะอ่ะ คนเยอะมาก แต่เนี่ยทีเนี้ยพอเหลือแค่แบบ22 คน แล้วด้วยความที่เนื้อหาการสอบเนี่ยมันค่อนข้างลึกแบบลึกมากๆอะค่ะคุณแม่ มันก็เลยทำให้ หมอเนี่ยมีความที่แบบค่อนข้างที่จะ stress มากในช่วงที่อ่านหนังสือสอบ จะแบบรีวิวเลยว่าคือหมอเนี่ย หมอลบแอป TikTok ลบแอป Facebook แล้วก็ลบแอปแบบ ที่หมอชอบไปเปิดอ่านนะคะ หมดเลย แล้วก็ไม่ได้เข้าดูเลย มีแค่แบบแอดมินที่ได้รับมอบหมายจากหมอที่ไปเข้าดู แล้วทุกวันนะหมอทำอะไรบ้างก็คือหมออาจารย์นะให้หยุดอ่านหนังสือ 1-2 เดือน หมอก็นั่งอยู่ที่คอนโด แล้วก็อ่าน คืออ่านอย่างเดียวเลย เพราะว่าเนื้อหาเยอะมากจริง อ่าน คือเกี่ยวกับคนท้องทั้งหมด แล้วก็โรคในคนท้องที่เป็นโรคที่บางโรคก็ไม่ได้ค่อยเจอบ่อยๆ แต่ว่าก็ต้องทราบไว้ อ่านอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ได้เสียเวลาแบบลงไป กินนู่นกินนี่หรืออะไร คือสั่งแต่ LINE MAN เลยอะ แล้วก็พอ LINE MAN มาส่งก็คือพักเบรกกินข้าวแล้วก็อ่านต่อ พักเบรกกินข้าวแล้วก็อ่านต่อ คือตื่นมาตั้งแต่ประมาณตีสามตีสามเนี่ยตื่นมาอ่านหนังสือ เสร็จแล้วพอประมาณ 7 โมงเช้ากินข้าวออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นแบบว่ายน้ำหรือว่า หรือว่าเต้นแอโรบิกที่หมอชอบนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง อาบน้ำอ่านหนังสือต่อเที่ยงกินข้าว กินข้าวเสร็จกะเวลาให้ครบภายในครึ่งชั่วโมง แล้วก็อ่านหนังสือต่อเย็นกินข้าว กินข้าวประมาณ6 โมงเสร็จ แล้วก็อ่านหนังสือต่อถึงประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มสวดมนต์ปิดไฟเข้านอนตี 3ตื่น คือเป็นอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 เดือนเต็มที่เก็บตัวอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็เปิดโทรศัพท์เนี่ยเป็นแบบ flight mode เลยคือหมายถึงว่าไม่ใช่ flight mode ดิเป็นโหมดห้ามรบกวนคือแบบเครียดมากแล้วสุดท้ายอ่ะก็คือตอนเนี้ยก็ประกาศผลสอบสอบผ่านแล้ว แล้วก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็แบบ มันภูมิใจในตัวเองมากที่ผ่านช่วงเวลาที่อ่านหนังสือยากขนาดนั้นมาได้ คือรีวิวเลยว่า มัน เนื้อหามันยากจริงแต่ว่ามันก็มีความสุขที่ได้เรียนหรืออ่านในสิ่งที่เราชอบอะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ เนี่ยก็คือจะมาเล่าว่าเนี่ยกลับมาแล้วนะเดี๋ยวต่อไปอ่ะก็จะคอยโพสต์วิดีโอความรู้ให้แม่ๆฟังตลอดนะคะ คุณแม่